สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารื้อรากองค์หญิงทอฝันกันดีกว่านะคะ จะเห็นว่าเขาสวยมาก ป้ายสวยมาก หวานมากจริงๆค่ะ ต้นนี้แข็งแรงมากนะคะ จะเห็นว่ารากเขาเดินดีมาก ทะลุกระถางแล้วค่ะ ต้นนี้อะค่ะ น่าจะปีกว่าแล้วค่ะ รุ่งไม่เคยรื้อรากดูเลยเนาะ แล้วตอนเนี้ยเขาสวยมาก ป้ายสวยมากๆค่ะ แล้วก็แข็งแรงมากๆด้วย ก็เลยอยากจะรื้อดูก็ ค่อยๆ เนี่ยค่ะ เราต้องค่อยๆรื้อนะคะ เพื่อที่ไม่ให้รากเขาช้ำ แล้วก็ไม่ให้รากเขาขาดนะคะ รุ่งก็จะใช้ น้ำค่ะ น้ำฉีดเนี่ยค่ะ จากหัวก๊อกค่ะ ก็เวลารื้อนะคะ รุ่งจะเปิดน้ำให้มีแรงประมาณนึงนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นไปที่รากเขาเลยค่ะ คือรุ่งทำแบบนี้ตลอดนะคะ รากเขาไม่ขาดไม่ช้ำไม่เสียหายนะคะ เพราะว่าคือถ้าเรา เขย่าดินออกเนี่ย หรือดึงออกรากเขาอาจจะขาดได้ แล้วต้นเขาก็จะ คือเขาเหมือนโดนกระทบกระเทือนนะคะ เขาก็จะ หยุดชะงักได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะวิธีนี้ค่ะ เพราะว่าคลิปนี้ค่ะ รุ่งจะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลย ก็คือ เวลาทำอะค่ะ ทุกขั้นตอนเราจะทำอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เบามือ เท่าที่เราจะเบาได้อะค่ะ แล้วก็ เวลาที่เรารื้อรากนะคะ หรือย้ายกระถางหรืออะไรก็ตามอะค่ะ เราควรทำในเวลาเย็นนะคะ นี่ค่ะ สังเกตนะคะ หัวเขาใหญ่มากเลยค่ะ ก็จะฉีดน้ำพ่นให้ดินออกจากรากให้หมดเลยนะคะ คือต้นนี้ค่ะ คือด้วยความที่ เขาป้ายสวยมากค่ะ รุ่งก็เลยไม่ได้ รื้อหัวเขามาผ่าสักที เพราะว่ากลัวว่าใบสวยๆเวลารื้อแล้วจะไปกระทบกระเทือนกับเขา แล้วเขาจะหยุดชะงักลง เพราะว่าเคยมีช่วงที่เขาหยุดชะงักไปแล้วนะคะ ช่วง หน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะมี หน่อเนาะ มีหน่อหนึ่งหน่อ แล้วก็มีต้นแม่เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเขาสวยสวยมากจริงๆ แล้วทีเนี้ยลุงก็จะทำการแยกหน่อเขานะคะ แล้วก็ จะผ่าหัวเขาค่ะ เรามาดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆหัวเขาใหญ่มากนะคะ แล้วก็เขี้ยวเยอะมากค่ะ เขี้ยวเยอะมากจริงๆ คือพอเห็นเขี้ยวอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เออ เขี้ยวเยอะเนี่ย โอกาสที่เราผ่าเราจะได้ต้น คือโอกาสงอกอะค่ะ ของหัวชิ้นผ่าเนี่ยจะเยอะ แล้วก็จะได้ต้นที่แข็งแรง แล้วก็โตไวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการ แยก หน่อ แล้วก็แยกต้นแม่เนาะ เนี่ยค่ะ ยิ่งซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าเขี้ยวเขาเยอะมากจริงๆ คือเขี้ยวที่เขาพร้อมที่จะแทงขึ้นมาเป็นหน่อใหม่นะคะ ถ้าเรา ปลูกไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รื้อรากเนี่ย เขาก็จะแทงขึ้นมาเป็นหน่ออะค่ะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ พอดีลุง ไม่ได้อัดตอนใช้มีด แซะแยกหน่อกับ ต้นแม่นะคะ ขออภัยค่ะ คือพอแยกเสร็จแล้วอะค่ะ รุ่งก็จะเอาต้นแม่อะค่ะ เขามาปลูกใส่กระถางเหมือนเดิมค่ะ โดยที่เหลือเนื้อหัวเขาเยอะหน่อย แล้วก็รากรุ่งไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะคะ ก็คือต้องการที่จะเก็บต้นแม่เขาไว้ชื่นชมเชยชมอีกค่ะ เพราะว่าเขาใบเขาสวยมากจริงๆ ส่วนหน่อเนี่ยค่ะ รุ่งก็จะค่อยๆแงะมาค่ะ โดยที่ให้ชิ้นหัวเนี่ยเหลือติดกับหน่อ แล้วก็รากเหลือติดกับหน่อด้วยนะคะ แล้วก็ส่วน หัวที่เหลือรุ่งก็จะมาทำการผ่าเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่จะนำไป เพาะพันธุ์ขยายอีกทีนึงนะคะ ทีนี้ค่ะ ตัว หน่อตัวนี้ค่ะ รุ่งก็จะนำไปปลูกใส่ดินปลูกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ 2ต้นนี้รุ่งก็จะนำไปเข้าตู้อบนะคะ ผ่านไป1สัปดาห์เท่านั้นนะคะ จะเห็นว่าหน่อเขากางใบออกมานะคะ สวยหวานมากจริงๆนะคะ แล้วก็ต้นจอมก็ฟื้นแล้วค่ะ ใบเขาก็ไม่ทิ้งใบเลยนะคะ ใบยังสวยสดชื่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งรุ่งพอใจมาก แล้วก็จะเห็นนะคะ หลอดที่เขาแทงขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาก็ใบใหม่ที่เขาแทงขึ้นมาเนี่ย เขากำลังคลี่และกางค่ะ จะเห็นว่าป้ายเขาสวยแล้วก็หวานมากค่ะ เหมือน ใบ ก่อนๆนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะบอกว่าคือ ถือว่า เป็นไปตามที่คาดหวังว่า คือทำการผ่าหัวแล้วเราก็จะเก็บต้นจอม ต้นแม่เขาไว้ แล้วก็ตัวหน่อที่ติดมาด้วยอะค่ะ ก็ได้อย่างที่เห็นนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นชิ้นผ่าค่ะ ผ่านไป1สัปดาห์นะคะ จะเห็นว่ามีชิ้นผ่าที่เน่าอยู่เหมือนกันนะคะ ที่เขาเน่าแล้วก็ฝ่อค่ะ ก็แยกออกนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นเขี้ยวอะค่ะ ก็เดี๋ยวรอมาลุ้นดูอีกทีค่ะว่าเขาจะติดมาเป็นต้นน่ะ มีรากงอกให้เราสักกี่ชิ้นเนาะ ถ้าไงฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง meeorganic ด้วย